กองบัญชาการกองทัพไทยนะครับเปิดรับสมัครบุคคลพลเรือนนะครับเป็นราชการของกองทัพไทยนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับจำนวน หกสิบสอง อัตรานะครับมีนายทหารสัญญาบัตร ยี่สิบหก อัตราแล้วก็มีนายทหารชั้นประทวน สามสิบหก อัตรานะครับคุณสมบัตินะครับก็เป็นบุคคลพลเรือนนะครับหรือบุคคลภายนอกนะครับชายและหญิงนะครับหรือนายทหารชั้นประทวนพนักงานราชการลูกจ้างส่วนราชการพลทหารอาสาหรือทหารอาสานะครับอายุตั้งแต่นะครับสำหรับสัญญาบัตรนะครับอายุตั้งแต่ไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีและไม่เกิน สามสิบห้า ปีนะครับเกิดตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับส่วนนายทหารชั้นประทวนนะครับอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีและไม่เกิน สามสิบ ปีนะครับเกิดระหว่างพศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด และไม่เกิน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับคุณสมบัติทางการศึกษานะครับนายทหารสัญญาบัตรวุฒิปริญญาตรีนะครับส่วนนายทหารชั้นประทวนนะครับก็มีตั้งแต่รับวุฒิม สาม ม หก นะครับปวช ปวส หรือเทียบเท่านะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม หกแปด นะครับถึงวันที่ สิบสี่ มกราคม ปี หกเก้า ครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตามเว็บไซต์ที่พี่ขึ้นมาให้นะครับถ้าใครสนใจอยากเป็นทหารนะครับหรือมาทำงานร่วมกับพี่นะครับของกองบัญชาการทหารไทยนะครับพี่สอบติดสนามนี้นะครับก็สนใจนะครับเรามาเป็นเพื่อนร่วมงานด้วยกันนะครับสำหรับกองบัญชาการทหารไทยนะครับก็ หกสิบ อัตรานะครับนายทหาร ยี่สิบหก อัตราแล้วก็นายทหารชั้นประทวน สามสิบหก อัตรานะครับแล้วเรามาเจอกันนะครับ